ไหนคนไหนนะคุณนะคุณอยู่ไหน คนไหนนะคุณยกมือขึ้น นะคุณนะคุณอยู่ไหน คนไหนนะคุณยกมือขึ้น ก็คนนี้เหรอบอแบกันบอแบบอแบเอาน้ำมาให้แม่ เอาน้ำมา น้ำเอาหนูจะกิน คนไหนนะคุณยกมือขึ้นอ่ะคนนี้ เก่งจังเลย มามามาอีกไหมลูก มามาอีกปะ เอาน้ำมา อ่า ไหนนะคุณยกมือขึ้น สวัสดีแม่ยังครับนะคุณ นะคุณสวัสดีครับสวัสดีแม่ครับ ครูครับแม่ โอ้สวัสดีครับ เก่งจังเลยคนไหนเก่งคนไหนเก่งยกมือขึ้นหน่อยสิ ไหนนะคุณนะคุณคนไหนนะคุณยกมือออกคนนี้ เก่งมากเลยตบมือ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 เก่งมากตบมือตบมือ โอ้ส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บ ไหนตาตาอยู่ไหนอะไหนชี้ชี้ตาก่อน จมูกจมูกอยู่ไหน จมูกจมูกหนูอยู่ไหน อันนั้นปากไหนจมูก คันหูก่อนคันหูหูคันหูหนูคันหู อะจมูกอยู่ไหนจมูกจมูกโอ้ แล้วก็ปาก แคะขี้มูกเสร็จแล้วก็ใส่ปาก อืมไหนตาตาเออ เก่งเจงเจงเลยตบมือหน่อยตบมือตบมือเก่ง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 ตบมือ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  คนไหนนะคุณยกมือนี่โอ้สุดยอดเลยคนนี้